ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาเคาน์ดาวน์นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าปีนี้นะครับไม่ได้เตรียมอะไรมากครับทุกคน แล้วก็เคาน์ดาวน์กับครอบครัวแล้วก็มีญาติพี่น้องนิดๆหน่อยๆครับผมวันนี้ก็แบบว่ารับลูกค้าเสร็จนะครับ จากนี่เลยกลางทุ่งคาเฟ่ของเรานะครับ พอลูกค้าหมดปุ๊บ เราก็เอาของที่มีอยู่ที่ร้านนะครับ มาทำกินกันนะครับผมแล้วก็ร้องคาราโอเกะแบบเบาๆลำโพงชุดนิดๆนิดชุดนิดเดียว เล็กนิดเดียว อันนี้คือลำโพงเขาดาวของเราแบบชุดเล็กๆ ไม่ได้เอาอะไรมากมายแบบชุดเบาๆ ชุดเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้ครับผมแล้วก็กินกันนิดเดียวแบบว่านั่งปูเสื่อ นี่จ้ะ นั่งปูเสื่อแบบนี้เลย นี่ครับ ก็เป็นบรรดาลุงลุงพี่ป้าน้าอาของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แบบเร่งด่วนไม่ได้ทำอะไรครับ ทุกคนแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรมาก ก็มีปลาเกลือทอดนะ เมนูเราปลาเกลือทอด แล้วก็ย่างหมูย่างหมูแข็งนะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อจากตลาดเหลือมานะครับ แล้วก็อันนี้ พุทราที่ต้น
เหลือจากร้านละล่าบอกเลย
แล้วก็ข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวแบบอลังการข้าวเหนียวแบบ โยนหัวหมาแล้วหมาก็ร้องไอ้ไอ้ไอ้
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
เอาอุ่นแล้ว เลิศนี่ครับ เออ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นงานเล็กๆ งานกันเองแบบคิมิโนโนะครับคิมิโนะแล้วก็ตอนนี้ก็คือร้านก็ปิดหมดแล้วนะครับ เจมก็เคลียร์ร้านปิดหมดแล้วนะจ๊ะ
ได้เลยวี
และสิ่งสำคัญที่เราจะปาร์ตี้กันนะครับ เราก็จะมีอันนี้เลยครับทุกคน แต่ วันนี้เรากินเป็นโซจูนะครับ แล้วก็นี่เราเทมาไว้อย่างนี้แล้วนะครับ ใส่มะนาวให้ยัง ใส่มะนาวแล้วเดี๋ยวบีบอีกที เกลือใส่ยัง เกลือยัง ใส่ยัง เกลือด้วยนะครับ ใส่แล้วนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการเดี๋ยวเจมชอบมะนาวเยอะแบบหนึ่ง อย่างนี้ อย่างนี้ อืมมันไม่ฟู่เลยอ่ะ
ก็สไปไม่เย็นไง
เอาไปไม่เย็นน่ะเอาใหม่อีกที
แก้วแตกไปดิ ไม่ มันไม่แตกแต่มันไม่ค่อยดัง
เหมือนไม่ได้ใส่เกลือเลยอ่ะ เบนกันซีนอ่ะ ไม่ดีเลย มะนาวหมดเป็นเป็นโหลๆแล้ว เอาใหม่ เราจะต้องเริ่มใหม่
สงสารพี่เธอ ผู้รู้ อย่าเกลียดชังผัวไปทำไม
พ่อร้องเพลงอะไรวะ ยังไม่เกิดเลย
หัวไม่กิเลา เมายา
พ่อร้องเพลงอะไร จริงพ่อร้องเพลงอะไร งง
โปรดให้อภัย
ชอบเค็มครับ
เมียจะเมียจ๋า
เมียจะเมียจะ
เมียสองต้องห้ามเมียสามไม่ดี
เมียสามต้องมี
ผัวจำต้องมีเมียสี่
เมียสี่ก็ดี
แต่ไม่ขอมีถึงห้า
ขอเมียสี่
เมียจ้าอย่าถูกคนภรรยา ทะเลาะเบาแวง
สไปครับ
ผัวนี้ ตาของตา
มาลองดูว่ารอบนี้จะโอเคไหม
ต้องห้ามเมียสามไม่ ดี ผัวจำต้องมีเมียสี่ แต่ไม่ขอ
ไม่ขึ้นครับโซดาไม่เย็น
เมียจ้าอย่าถูก ที่ผัวนี้มีอนุภรรยา
กว่าจะขึ้นอ่ะเมาพอดี
ทะเลาะเบาแวงทางแก้งตรงหน้า
เลิศเดี๋ยวเราไปรอเวลานะครับเดี๋ยวเราก็จะมีแบบ จุดอะไรนิดๆหน่อยๆครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันตอนเที่ยงคืนแล้วกันนะจ๊ะ เที่ยงคืนแล้ว
forty seconds, guys.
ไปดิ
Let's go. twenty,
วู้
nineteen, eighteen, seventeen, sixteen, three, two. กี่วิกี่วิเอาปีใหม่แล้ว
เฮ้ เฮ้ นี่ครับทุกคนก็จะเป็นพลุนะครับจากที่เขาจุดกันรอบๆที่ที่ร้านเจมนะครับ นี่นะครับก็คือจะเป็นพลุหมดเลย พลุหมดเลยครับอู้ขนลุก Happy New Year ครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจอเจมส์ Channel นะคะฝากไว้ในหัวอกหัวใจของทุกคนด้วยนะครับสวยมากรอบเลย อุ้ย อุ้ยสวยมากครับพี่กลับผ่านพ้นไปแล้วพี่แบงค์แล้วก็เป็นปีใหม่แล้ว
ใช่อันนี้คือการเริ่มต้นปีใหม่ครับทุกคน
ครับก็ขอให้แฟนเพจจอเจมส์ Channel ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ฝากพวกเราสองคนไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราตลอดไปนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบาย
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญ
เย้ อีกที เย้
ยังไม่กินอ่ะ